สบายดีปะลุงสบายดีถูกหมองทุกบอน พบพ้อกับซ่องน้องอรคือเก่าปะลุง
พี่น้อง
มื้อนี้ลุยเกี่ยวข้าวต่ออีกแล้วปะลุงเอ้ยคิดว่าสิได้พัก
เกี่ยวข่าวต่ออีกแล้ว
หน้าทงที่สองปะลุงเอ้ย ข้าวสุกเฮากับประมาณสิบกว่าไร่นี่แหละ ประมาณสองมื้อสามมื้อก็แล้ว ประมาณสามมื้อค่ะเกี่ยว บางทีก็สองมื้อก็บ่จัก หน้าทงที่สองอันนี้ปะลุงแคมทาง นี่ทาง แคมเฮือนพร้อม นี่ แคมเฮือนอันนี้เฮือนแม่มี่อันนี้ นะเฮือนเอิ้นบ่ไร เฮือนเฮาอยู่พุ่น หน้าทงที่สองอันนี้ปะลุงไอ้แคมหนทาง นี่ สุกไปเลย
เติมหัวกำ หัวคุมมือ
ประมาณสามมื้อฮะปะลุงเอ้ยหน้าทงนี้ เขาตัวมันสุกแล้วนะ สิบกว่าไร่สิบหกสิบเจ็ดไร่นี่แหละ ประมาณสามมื้อ ว่ามื้อเช้านี่ก็บ่ได้เกี่ยวตอนเช้า มาลงตอนสวยเอา
ไปทำบุญก่อนเดี๋ยวมาเกี่ยว
ตอนเช้าก็ถ้าพอไปขายหมักแตงเฮาบ่ได้ไปถ่ายซ้ำปะลุงเอ้ย ขายหมักแตงตัวเฮาปลูกอยู่หน้าภาคพายเฮาแหละ ขายหมักแตงก็เลาะฮอดบ่ทั่วบ้านซ้ำเบิดก่อนซั่นช่วงนี้ขายดีซั่นเขาเจ้าเฮ็ด ซื้อแล้วยามเวียก
แป้งปึ๊บ
ทงละห้าพันทงละสิบบาทเนาะพ่อ <laughs> ทงละสิบบาทสิบบาทผัดหาหกหมาก แล้วพอซื้อติ ห้าพันกีบ เฮาก็ลงใส่บาตรมื้อเช้านี่
เจ้ากับพงเช้า สามหมากเก้าบาท
สามหมากสบาท
เจ้าว่าเดี๋ยว
หกหมากสิบบาท <laughs> หกหมากสิบบาทนะซันสิบบาทหาพันกีบอยู่บ้านเฮา เป็นเงินกีบเงินลาวเฮาหาพัน หาพันกีบ ให้เดียวนี่ก็ละอบเบิดเลย ให้ลมมันยังเขียวอยู่
ตลอดเนาะ
ใบมันตายไปเลยเนาะ ให้ทั้งลมมันยังเขียวอยู่ น้องอ้อยก็ไปโรงเรียนแล้วปะลงไว้ อันนี้ก็ข้าวก่ำ ข้าวก่ำป่นอันนี้ก็
กูก็บอกได้บอกทานหลาย
ฮะ
ทานคือกูต้น
หาน
น้องหุ่นนะ นี่ยังผ่าเขา
อันนี้เขากำปะลง ผ้าเกี่ยวเพราะว่ามันไก่เฮือนเป็ดไก่ยองบ่เลยแถวขอบมันนะกกมันหมุนบ่เลย
เกี่ยวลูกสาว
เขากำมัน
ไก่ละ
<laughs> มาแต่ไสเนาะ
ส่งมิด
ฮะ
ส่งมิดปัจจุบัน
เออไปกวดดังพุ่นน่ะบ่
ดัง
มันบ่เศร้าบ่ เพิ่นเป็นตุ่มเลยดังน้องมิดขึ้นไปกวดสวรรค์กับแม่ตา บ่าวตาไปส่งฮากะมา ลุยเกี่ยวเขาก่อนปะลงบะนี่ สำเร็จไปแล้วสามไห่ปะลง โอ้ สามไห่ปะลงเอ้ยสำเร็จไปแล้ว กำลังสิต่อไห่ที่สี่ ตอนนี้ฮะก็เก้าโมงครึ่งไปเลย นี่ไห่ที่สี่ ให้ง่ายแน่เนาะ กว้างแน่ได้ไห่นี่ แคบเฮือนปะลูกเอ้ย มีแต่เขาป้นสี่สี่สูงกว่า เขากำก็มี ก็ได้แล้วคือหลายคนแท้ละสามสี่คนผู้ อ๋อ ทั้งตัดทั้งเกี่ยวก็ไว้แล้ว โอ้ใครแต่ลมหมดนี่ปะลุงเอ้ยแดดแห้งอยู่หักลม แดดแดดลมลม กำลังต่อไห่ที่สี่ปะลุงเอ้ย ตรงว่านี่ได้สามไห่แล้ว สำเร็จไปแล้วสามไห่ อันนี้ไห่ที่สี่ รถปั่นมันนี้ก็อยู่เฮือนพอมันนี้มันสิน กันไปรวมเบิด พากันลุยต่อไปเลยจักสิได้จักไห่แหละบัดเผื่อขึ้นนี่ ไห่ที่สี่สำเร็จไปแล้วปะลุง ต่อให้ได้บัดนี้ให้หลุมนี้เนาะ ต่อให้หลุมเลย ให้นี่ยาวกว่าด้วยนี่
ตัวได้ก็กิน ขาวก็กิน
สำเร็จแล้วปะลุง ให้ที่สี่ของเฮา
ก็ต้องเขากำ
เขากำก็จะเป็นพวกไง สิไปต่อให้ที่หาแล้วบัดนี้
นี่คือไปกูมัน
ยังก็เตี้ยกว่าหมูนั่นกัน
มันนั่งมันนั่ง
<laughs>
มันจะเป็ดเหยียบบางเด่นขึ้น
อ๋อ
ก็ดำคือ
ลงไปหอดน้องพอมีนี่แหละปะลุง นี่แหละขางเลี้ยนนี่แหละ
จำให้เบิดชุดเลี้ยน
ทางตรงนี้ก็แก่ไปไว้พุ่นแหละ ขางน้องบอลเฮาไปมั่งอันนะพุ่นแหละ มั่งอันคอกเพื่องพุ่นแหละแต่ว่าเฮ็ดใหม่แล้ว ซุก แต่ขากกม่วงนี่ สองเลี้ยนข้างนั้นนะยังเคี้ยวอยู่ ข้างหน้าขาวๆซั่น ซุกแต่สองเลี้ยนข้างนี้สองเลี้ยนก็ห่อนแต่ก็ไผ่นี่ก็หันก็เลี้ยนเดียวลงไปเลย ไปวางหลุม ลุยต่อไปเลย เกี่ยวอีกจักสิได้จังไงเลยสิพากันขึ้นแล้วบัด เกี่ยวไปเลยๆตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงนี่แหละ แดดแห้งหมดนี่จักสิได้ทำใด สิได้จังไง อือฮึหายที่หา กำลังสิแล้วบ่ลงเลย ข้างของนี่เป็ดไก่กินเบิด เขางามปะลง ยังเคี้ยวอยู่ เคี้ยวแต่ใบมันแหละพรเขาน่ะเลียดและทรายมันงามเลย สี่หากำเต็มพร บ่มีแมงมันเนาะ เป็ดไก่กินเบิดหมากจนบ่มีในห่วง ควายหน้าควายหลัง เกี่ยวเนี้ย สำเร็จแล้วปะโล อุ้ยเกี่ยวตก ไปหาให้ ข้างๆเฮือนไปพุ่นแหละ เรียนนี่อีกสองให้ก็เบิดเรียนแล้วก็เหลือเรียนเดียวตัวนั้นลงเลย สิพากันขึ้นเลยแหละปะลุงเอ้ย มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อปะลุงพอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี